ข้าพูดความจริงนะ โปรดเชื่อข้าเถอะ ท่านไม่ทันเห็น ก็เลยไม่รู้ ข้าเป็นคนผลักมหาราณี นางบาดเจ็บ นางทรมานจากบาดแผลที่เกิดขึ้น แต่ข้าไม่ได้ตั้งใจเลยนะ ไม่ ข้าไม่เคยอยากทำร้ายนางเลย ข้า ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
เด็กคนนี้คิดว่าตนเป็นสาเหตุที่ทำให้มาริกาตาย แต่มันเป็นเพราะผลไม้แห่งชีวิตของนางร่วงต่างหาก ไม่ได้เป็นเพราะพารูน แต่ข้าบอกพารูนไม่ได้เด็ดขาด ยังไงข้าก็บอกไม่ได้ ข้าไม่สามารถบอกนางได้
ตันตรมาตา ข้าได้ทำบาปลงไป แล้วก็ ข้าอยากจะล้างบาปนั้น ข้าจะทำทุกอย่างที่ท่านบอกเพื่อช่วยชีวิตของนางเอาไว้ ให้โอกาสข้าเถอะ ได้โปรดให้โอกาสข้าเถอะนะ
พารูนกำลังเสียใจเป็นอย่างมากกับบาปนี่ที่ไม่ได้ก่อไว้ มันอาจจะเป็นประโยชน์ในภายหลัง อย่าเพิ่งบอกความจริงกับนางดีกว่า ข้าจะไม่บอกนาง ยังไงก็ไม่บอกเจ้าหรอกพารูน
ได้โปรดช่วย มหาราณีด้วยเถิดท่าน ถ้าหากนางฟื้น พี่ของข้าก็จะฟื้นขึ้นด้วย ข้าจะได้ใช้ชีวิตกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง ไม่อย่างนั้น ข้าคงจะไม่กล้าสู้หน้าแม่ข้า
ใส่หัวไปเลยเจ้าคนหลอกลวงใส่หัวไป เจ้าทำไปก็เพื่อชีวิตพี่ชายของเจ้า เจ้าจะต้องโดนลงโทษคอยดูสิพารูน เฮ้ย ไปซะ ไม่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  ฮะ ไม่ใช่สีนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่สีนี้ไม่ใช้ไม่ได้ต้องใช้สีอื่นใช้สีอื่น จะหาจากที่ไหนหาจากที่ไหน ต้องหาสีต้องไปหาจากที่ไหน ต้องหาให้เจอจากนั้นจะชุบชีวิตมาริกาขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าหาสีนั้นเจอ มันจะทำให้มาริกาของข้าฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง ท่านคิดว่า ราเข้ากับพารูน ตกอยู่ในอันตราย อย่างนั้นใช่หรือเปล่าล่ะ
ถึงจะเป็นแบบนั้น พารูนและราเขาก็จะฟันฝ่ามันมาได้อย่างแน่นอนอย่าได้ห่วงไปเลยนะมหาราณี ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยอย่างแน่นอนนะ
ข้าเป็นห่วงเพราะรู้จักมานิมาริกาดีนะสิ แล้วท่านเองก็รู้ว่ามานิมาริกาน่ะ อันตรายมากมายขนาดไหน ไม่ไม่ ข้าทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้วล่ะ ข้าไม่ทน ข้าจะไป ข้าจะไปหาพารูเน่ะข้าจะต้องไป เออมหาราณีมหาราณี ท่านจะไปได้ยังไงเพคะฮะ เราไม่รู้ว่าพารูนอยู่ที่ไหนและเป็นยังไงแน่ตอนนี้น่ะ
อรุณทตีพูดถูกต้องแล้ว เราจะไปหานางได้ยังไง
ข้าจะไปหานาง ข้ารู้ว่าจะต้องหานางเจอแน่ พารุณกำลังรอข้าอยู่นะ ข้าจะต้องรีบไป
เออเออเออเราเรารออีกสักสองสามวันจะดีไหม ถ้าไม่ได้ข่าวคราวอะไรเนี่ยค่อยตามหาก็แล้วกันนะ
ไม่ได้หรอกท่าน ข้าจะไปคนเดียว สมุนมานิมาริกาอยู่ทุกหนทุกแห่ง ถ้ามีใครเห็นเราอยู่ด้วยกันแล้วก็มันจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ข้าน่ะจะไปเพียงคนเดียวเท่านั้น เวลามีไม่มากนักแล้ว ข้าต้องรีบไปแล้วล่ะตอนนี้
มหาราณีได้ตัดสินใจไปแล้ว ไม่มีวันเปลี่ยนใจ อรุณทตี เตรียมเรื่องการเดินทางให้ด้วย ทางนี้ท่าน ทางนี้
โปรดดูแลตัวเองด้วย พวกเราเป็นห่วงท่านมากเลยนะ เออข้าได้เตรียมอาหารเอาไว้ให้ ท่านได้เสวยระหว่างทางแล้ว
เชิญทางนี้ โปรดพิจารณาอีกครั้งหนึ่งด้วยเถอะ กระหม่อมไม่อยากให้ท่าน
ไม่ต้องเป็นห่วงข้านักหรอกท่าน ธรรมชาติจะปกป้องข้าเองนั่นแหละ ข้าต้องไปหาพารูนแล้วล่ะตอนนี้ งั้นข้าไปก่อนนะ ข้าได้ ตัดสินใจแล้วว่าข้าจะไป แต่ว่าข้าจะไปหาที่ไหนกันล่ะเนี่ย
เจ้าต้องการอะไรฮะ
ข้าต้องทำ ต้อง ข้าต้องทำ ต้องทำยังไง มณีมาริกาถึงจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ คือลมหายใจให้กับภาพนี้ ข้าต้องทำยังไง
เจ้าจงใช้สีของสายรุ้งจากอนันตภูมิ ภาพวาดจะฟื้นคืนชีพขึ้น
ตันตรมาตา
เอออานันต์ อนันต์ภูมิ ต้องใช้สีจากอนันต์ภูมิภาพวาด ภาพวาด <laughs> ภาพวาดบลิกา จะมีชีวิตขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ง่ายเลย ที่จะไปที่อนันต์ภูมิ ข้าคงทำไม่ได้ แล้วใครจะช่วยข้า ใคร พารูน พารูนคงไปอนันต์ภูมิได้แน่ๆและเอาสีสายรุ้งมาเพื่อช่วยมาริกาได้แน่ๆเลย เจ้า ใช่เจ้า เจ้าจะต้องไปอนันต์ภูมินำสีสายรุ้งมาให้กับข้าและช่วยมานิมาริกาให้ได้ ใช่อาพารุณเจ้าเจ้าจะต้องช่วยนางใช่ ใช่พารุณเจ้าจะต้องทำได้แน่ๆเลย
ไม่นะ จะเป็นไปได้ยังไงกันนะฮะ พารุณนั่นเหรอ นางเนี่ยไม่รู้ทางไปที่นั่นด้วยซ้ำไปนะ
ท่านเสนาบดี อย่าขวางเลย ข้าต้อง ช่วยมหาราณีและพี่ชายของข้าเอาไว้ให้ได้ นี่คือสิ่งที่ข้าต้องทำเพื่อล้างบาป ที่ข้าเคยก่อเอาไว้ บอกมาเลย ว่าอยู่ที่ไหน ข้าจะไปเอง ตันตรมาตา บอกข้ามาสิ
มันคือดินแดนความฝัน ทุกๆวันมีแต่ความสุข ไม่มีใครเป็นทุกข์เลย มีแต่ความรื่นเริงใจ ไม่มีความเกลียดชังใดๆ ทุกคนต่างรักใคร่กัน ไม่บาดหมางนองเลือดกัน ความสุขหาได้ไปทั่ว ไม่มีแม้ความเจ็บปวด เป็นความฝันที่แท้จริงแน่แท้ เจ้าจะมีความสุข ไม่ขาดพร่องสิ่งใดเลย ทุกคนใจดี ร้องเพลงเต้นรำ แบบนั้นมาเป็นร้อยๆปีแล้ว ถ้าอยากจะไป เจ้าจะต้องข้ามทะเลเจ็ดผืน ข้ามแม่น้ำสิบสามสาย นำสีสายรุ้งกลับมาที่นี่ได้
มีที่แบบนั้นด้วยเหรอ ที่ที่ทุกคนมีแต่ความสุขน่ะ อยู่ด้วยกันอย่างสันติ ไม่โกรธเกลียด ไม่อาฆาต มันมีอยู่ด้วยเหรอ ที่แบบนั้นน่ะ
ดินแดนนั้นไม่มีทุกข์ พวกเขาอยู่ด้วยกัน ด้วยความสงบนะ
ข้าไม่เชื่อท่านหรอกนะ ราวกับว่า เป็นเรื่องในนิทานอะไรแบบนั้นเลย
เจ้าต้องนำสีสายรุ้งมาให้ข้าให้ได้พารู
ถ้าท่านรู้ดีว่ามันอยู่ที่ไหนแล้วแล้วก็ ทำไมท่านถึงไม่ไปเอามาเองล่ะ
ถ้าข้าทำแบบนั้นได้ ข้าก็คงไม่ขอร้องพารูหรอกนะ เสนาบดี ข้าคงไปเอาเองแล้วล่ะ ไม่ใช่แค่ข้า ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ ปีศาจ วิญญาณ อะไรที่ไหน ก็ไม่สามารถไปได้หรอก
ทำไมล่ะท่าน นี่มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ มีเพียงคนที่ไม่โลภและจิตใจดีเท่านั้น คนที่ไม่เคยทำบาป คนที่เสียสละความสุขของตัวเองเพื่อผู้อื่น มีเพียงคนแบบนั้นเท่านั้นที่สามารถไปได้นะ
ข้าจะไปยังไงเหรอ
เจ้าจะไม่ไปคนเดียวแน่ ถ้าเจ้าจะไปข้าก็จะไปกับเจ้าด้วยนะ
มีแต่เจ้าที่ทำได้ ข้าได้ยินว่าเจ้าไม่โลภ รุนแรง เห็นแก่ตัว ธรรมชาติเข้าข้างเจ้าแล้ว เจ้าเท่านั้นที่ทำได้นะ เจ้าเองก็เป็นคนที่ฆ่ามานิมลิกานี่นา และเจ้าก็อยากจะล้างบาปไม่ใช่เหรอพารุ
ข้าจะทำ ข้าจะนำสีสายรุ้งนั่นมาให้ได้ และล้างบาป เพื่อชุบชีวิตมหาราณี เมื่อมหาราณีฟื้นขึ้นมาแล้ว พี่ชายของข้าก็จะต้องฟื้นเช่นกัน
ทำไมหรือท่าน
ข้ากำลังคิด ว่าข้าจะหาพารูนได้ที่ไหนนะข้าไม่รู้ว่านางอยู่ที่ไหนกันแน่ หรือตอนนี้ทำอะไรอยู่ นั่นแหละสิ่งที่เราพยายามจะบอกท่านเพคะ แต่ว่าท่านก็ไม่ฟัง ท่านไม่เคยฟังเราเลย
ข้ามั่นใจว่าพารูนจะต้องกลับมาหาท่านอย่างแน่นอน ขอย้ำท่านอีกครั้งว่าไม่จำเป็นจะต้องไปไหนเลย
ไม่ ข้าไม่กลับ พารุณกำลังต่อสู้เพื่อพี่ชายของนางอยู่นะ และข้า ข้าก็จะต้องไปช่วยนางเช่นเดียวกับราเขา เพราะข้าเป็นแม่ของนาง ข้าต้องช่วยนางนี่ ให้ข้าทำหน้าที่ของข้าเถอะนะ ข้าต้องรีบไปหาพารุณ ลูกชายของข้าเองก็กลายร่างเป็นดอกไม้ไปแล้ว และอยู่ดีๆก็กลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้วด้วยนะ ข้าจะต้องไปตามหาเหตุผลจากพารุณให้ได้
ถ้าหากว่าเรารู้ที่อยู่ของนางมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ท่านน่ะจะไปตามหานางที่ไหนกันเล่าฮะ
มีอยู่คนหนึ่งที่จะช่วยข้าตามหาพารูนได้นะ
ข้าก็ยังคงไม่เชื่อนะ ที่แบบนั้นมันจะมีได้ยังไงกัน ถ้ามีจริงเนี่ยทำไมทุกคน ไม่ไปอยู่ที่นั่นกันล่ะ จริงไหม ไม่มีเหตุผลเลยนะ
มันคงยากที่จะเชื่อ แต่มันมีจริง ทุกคนที่รู้เรื่องนี้ ต่างก็อยากไปที่นั่น แต่มาจนบัดนี้ก็ไม่มีใครไปถึงที่นั่นได้เลยสักคนเดียว เพราะมันมีความโลภ ความผิดบาปในตัวของทุกๆคน ถ้าเจ้าสามารถข้ามผ่านทุกอุปสรรคไปได้ และนำสีรุ้งกลับมาได้แล้วแล้วก็ ข้าจะนำมันมาระบาย ลงภาพนี้และนางก็จะฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง
เราเสียเวลามามากแล้วนะ ไปเถอะ เร็วเข้า
แล้วจะไปได้ยังไงกันล่ะฮะ แล้วใครจะเป็นคนบอกทางไปอนันตภูมิได้ล่ะ
ข้าจะบอกเอง มันนี่สิ หลับตาและยืนตรงนี้ หันไป เปิดตาของเจ้าและมองบนฟ้า เห็นดาวสีฟ้านั่นไหม มันจะนำทางเจ้า ทั้งสองคน แค่ตามดวงดาวนั้นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกังวล